เรียนนมัสการครับ คือในเรื่องของธรรมะกับโลกวิทยาศาสตร์ในบางประเด็นที่คิดเหมือนว่ามันมีความขัดแย้งกันนะครับ
นะ
ขอแลกเรียนสักสองข้อ ข้อแรกเหมือนว่าเวลาเราปฏิบัติอย่างไรทำดีทำชั่วเนี่ย มองคิดว่าแล้วใครมาบันทึกมาจดมีเครื่องมืออะไรที่มาตรวจจับบุคคลแต่ละคนที่เดินไปในชีวิตประจำวันว่าเขาไปทำอะไร แล้วก็พิจารณาลงโทษว่าควรจะขึ้นสวรรค์ตกนรกหรือไปเกิดแล้วไม่เกิดครับประเด็นที่หนึ่ง
นี่ไงเดี๋ยวเอาทีละประเด็นก่อนนะเพราะมันมันจะยาว ประเด็นนี้เพราะโยมไม่เข้าใจปฏิจจสุบาท ที่อธิบายเมื่อกี้ ถึงบอกว่าคนบันทึกดีเลวของเราไม่มีในโลกนี่คือมิจฉาทิฏฐิ ดังนั้นดีเลวใครเป็นคนจดจำสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นคนจดจำสัตว์ผู้หลงยึดในขันธ์ทั้งห้าเป็นคนจดจำพระองค์เรียก อาสวะหรืออนุสัย อนุสัยคือการจดจำหรือการทรงจำในสิ่งที่เคยชิน จิตโยมทั้งวันเนี่ยผูกกับอารมณ์อกุศลเรื่อยๆถามว่าโยมเคยชินไหมเคยชิน เวลาจะตายจะคิดเรื่องนั้นไหมคิด สัตว์จะคิดไปตามสิ่งที่ตนเองเคยชินไม่มีใครมาบันทึกไม่มีใครมาจดตัวเองบันทึกตัวเองเข้าใจไหมหลักการเป็นอย่างนี้
อีกข้อหนึ่งในเรื่องที่ว่าอืมคนเมื่อเมื่อเสียชีวิตแล้วจะเกิดหรือไม่เกิด อ่า คือคืออันนี้ผมเข้าใจไปเองนะครับเข้าใจไปเองว่าเอ่อมนุษย์เนี่ยคือมาตามหลักศาสนาหมายถึงว่าเมื่อตายแล้วก็ลงมาเกิดใหม่
อ่า
แต่ในความรู้สึกของวิทยาศาสตร์มันว่ามนุษย์นี่เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิ ซึ่งมีการเอาไข่อสุจิเนี่ยมาผสมในหลอดแก้วก็เกิดเป็นคนขึ้นมาได้หรือว่า ทำไมเมื่อผู้หญิงเป็นหมันผู้ชายเป็นหมันก็ไม่เกิด หรือว่าเมื่อช่วงอายุหนึ่งเมื่อเมโนพอสหรือว่าไม่มีเมนแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการเกิดนั่นเหมือนว่าในวิทยาศาสตร์ว่าไม่ได้ มนุษย์เนี่ยไม่ได้เกิดจากว่า คนลงมาเกิดแต่เกิดจากการผสมพันธุ์หรือว่าปฏิสนธิอันนี้ไม่ทราบจะอธิบายหลักศาสนายังไงครับ
พระศาสดาอธิบายไปหมดเพียงแต่โยมไม่ทราบพระสูตรนี้เท่านั้น พระสูตรนี้อธิบายโยมคิดว่าเด็กหลอดแก้วเนี่ยผสมแล้วเกิดทุกคนเหรอ โยมไปคุยกับหมอที่ทำเด็กหลอดแก้ว ผสมเหมือนกันหมดเขาผสมทีไม่ใช่ผสมอันเดียวนะผสมมหาศาลเลยนะแต่จะเกิดไม่กี่ตัวที่เหลือเสีย เพราะเขาไม่เข้าใจคำว่าวิญญาณ ถ้าเขารู้จักคำว่าวิญญาณเขาจะรู้ระบบชีวิตมีเพราะวิญญาณ ต้อง ก้าวลงสู่ครรภ์หรือก้าวลงสู่การผสมตรงนั้น โยมพูดแค่ส่วนของรูปธาตุที่มาผสมกันไข่อสุจิแต่ไม่พูดเรื่องวิญญาณวิทยาศาสตร์ไม่รู้เรื่องวิญญาณจึงไม่สามารถอธิบายตรงนี้ได้ หมอคนนั้นสงสัยอยู่นะทำไมผมก็อุณหภูมิเท่ากันทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากันเหมือนหมดทำไมไม่เกิดทำไมมันเกิดบางอันทำไมบางอันมันไม่เกิด เขาไม่ยังไม่สามารถหาเหตุผล คำตอบได้โดยวิทยาศาสตร์แต่ผู้เจ้าเนี่ยอธิบายกับพระอานนท์บอกอานนท์ วิญญาณกับนามรูปเนี่ยอาศัยการเกิดขึ้นและถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เหลือจะแตกสลาย และอธิบายว่าอานนท์ ถ้าวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยไม่ก้าวลงสู่ครรภ์ของมารดาแล้วไซ นามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้ผู้เจ้าบอกถูกต้อง ดังนั้นต่อให้ ไข่อสุจิผสมกันดีขนาดไหนก็ตามถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงนามรูปจะต้องตาย เจริญงามงอกงามต่อไม่ได้ผู้เจ้ายืนยัน ลำดับที่สองถ้าวิญญาณถามอานนท์ถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาแล้ว สักพักหนึ่งจะแตกสลาย นามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมพระองค์พระอานนท์ตอบว่าไม่ได้ผู้เจ้าบอกถูกต้อง นั่นคือถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ปุ๊บเติบโตมาสักพักหนึ่งแล้ววิญญาณแตกสลายไป เด็กในครรภ์ก็ต้องตาย ระดับที่สามพระศาสดาบอกว่าถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ของมารดา แล้วนามรูปปรุงตัวเป็นเด็กชายเด็กหญิง แล้วเกิดแตกสลายไปอีก นามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหม พระนนท์บอกไม่ได้ผู้เจ้าบอกถูกต้อง ขนาดอยู่แล้วเด็กปรุงตัวมาเป็นเด็กชายเด็กหญิงเพศปรากฏแล้ว แต่วิญญาณเกิดเกิดแตกสลายเด็กต้องตาย พุทธเจ้าบอกอานนท์ให้ทราบไว้เถอะว่านี้คือการนำไปอธิบายว่านามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูป เนี่ยอันนี้เป็นการอธิบายตัววิญญาณกับนามรูปต้องอาศัยการเกิดขึ้น ดังนั้น รูปของเราเนี่ยพระองค์บอกว่าต้องรู้ว่ามีวิญญาณครอง เรานั่งเฉยๆยืนเฉยๆแต่จิตเคลื่อนมาเคลื่อนไปตลอด นิครนนาถบุตร เขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าวิธีจะแก้กรรมดับกรรมเหรอให้ยืนเฉยๆไม่ก้าวขาไปไม่ก้าวถอยกลับชื่อว่าไม่ได้ทำกรรมกรรมจะหมดไปเอง พุทธเจ้าบอกไม่ใช่ อ่านี่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรนิครนไม่เห็นนามธรรมการเคลื่อนของจิตที่อยู่ข้างในเรายืนเฉยๆแต่จิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาตลอดเวลาเลยเห็นไหม นี่คือความไม่ละเอียดของของผู้ประพฤติปฏิบัติแต่ละคนเป็นอย่างนี้อืม เชิญเนี่ย
ขออนุญาตตามคิว
เอาที่ไมค์ก่อนนะ
กราบ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับคือ ผมผมอยากได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใส่บาตร
อ่า
ช่วงตอนเช้าๆเนี่ยครับเพราะว่าบางทีก็ บางทีผมก็ใส่เป็นอาหาร
อือฮึ
แล้วก็บางทีผมก็ใส่เป็นปัจจัย
อ๋อ
ในลักษณะอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับเรื่องในแง่ของของทางศาสนาครับ
อ่า โยมเคยใส่เหล้ากับพระไหม ไม่เคย อ้าวทำไมล่ะ รู้สึกว่ามันไม่ดีใช่ไหม แต่โยมใส่เงินกับภิกขุเนี่ยโยมบอกว่าดี ทีนี้ดีไม่ดีเนี่ย ต้องฟังใครอ่ะต้องฟังผู้เจ้า ภิกขุอันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีรับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักยปาจิตตีภิกขุรับเงินทองมาต้องอาบัติปาจิตตีเงินทองเป็นนิสกีต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์ไม่อนุญาตให้ใช้ สรุปแล้วโยมให้เงินกับภิกขุภิกขุก็ต้องอาบัติ โยมให้เหล้ากับภิกขุผู้เจ้าบอกอีกว่าต้องอาบัติปาจิตตีเหมือนกัน ผิดเท่ากันทั้งคู่แต่อันนึงโยมสบายใจอีกอันนึงโยมไม่สบายใจไม่ทำอย่างเงี้ยเห็นนะ เพราะเราไม่ได้รู้รายละเอียดที่พระเจ้าบัญญัติไง นี่เป็นอย่างนี้ นั้นเรื่องของภิกขุเนี่ยต้องฟังพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติยังไงเพราะบุคคลพวกนี้เข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า อย่างนี้
กราบนมัสการครับกลับถามต่อตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอาแล้วถ้าเกิดว่าผมจะทำบุญถวายเงินนะครับ
อ่าฮะ
แล้วถ้าเป็นภิกษุแล้วครับภิกษุท่านจะปฏิบัติยังไงครับท่านจะรับไม่รับถ้าเกิดรับก็อาบัติปจิตตี
จะทำยังไงใช่ไหม ใช่
ถ้าไม่รับแล้วครับ
ถ้าไม่รับใช่ไหม
ท่านจะปฏิบัติอย่างไรดีครับอย่างนี้ครับ
ให้ปฏิบัติตามนิสกีปจิตตีข้อที่สิบที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้ การเกี่ยวข้องกับเงินเนี่ยจะมีบัญญัติ เช่นอย่างข้อที่แล้วบอกห้ามรับเงินทองข้อที่สองอันหนึ่งภิกขุใดถึงการซื้อและการขายเป็นนิสกิยปาจิตตี อันหนึ่งภิกขุใดถึงการแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะมีประการต่างๆเป็นนิสกิยปาจิตตีสามข้อแล้วนะ รับเงินมาแล้วไปซื้อขายไปแลกเปลี่ยนก็ผิดหมด ทีนี้ถ้าจะให้เงินทำยังไง ผู้เจ้าก็ให้ถามภิกขุว่าต้องการไหมถ้าต้องการให้ชี้ไวยาวัจกรผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ ด้วยการชี้ผู้ทำการในอารามหรืออุบาสก ถ้าไม่ใช่ทำการในอารามให้ชี้อุบาสกให้เป็นไวยาวัจกรด้วยคำว่าคนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกขุทั้งหลายมีบัญญัติไว้ในปาติโมกข์นิสกีปาจิตตีข้อที่สิบข้อนี้ค่อนข้างยาว เอ่อไล่บัญญัติตั้งแต่ว่าพระราชาส่งทูตมามอบเงินไปกับทูตแล้วให้เอาเงินเนี่ยไปทำจีวรให้กับภิกขุ พอทูตมาถึงภิกขุแล้วเนี่ยปรากฏว่าทูตไม่ได้ทำจีวรแต่เอาเงินก้อนเนี้ยมอบให้กับภิกขุภิกขุต้องทำยังไงผู้เจ้าบอกเธอต้องปฏิเสธพวกเราหาได้รับทรัพย์สำหรับจับจ่ายจีวรไม่พวกเรารับแต่จีวรอันเป็นของควรโดยการ ทูตไม่สำเร็จประโยชน์นี่กลับไปพระราชาลงโทษแน่ทูตก็ต้องถามต่อขวนขวายต่อว่า อ่าก็ใครใครผู้เป็นไวยาวัจกรของท่านมีหรือมีไหมใครทำกิจธุระแทนให้ท่านได้ นะในการรับเงินเพราะว่าภิกขุไม่รับเงินแต่รับจีวรได้ไหมรับได้ ดังนั้นต้องปฏิเสธการรับเงิน พอทูตขวนขวายต่อว่าใครเป็นคน ทำแทนให้ท่านได้ ภิกขุผู้เจ้าก็ถามภิกขุต้องการจีวรไหมถ้าต้องการจีวรพึงแสดงชนผู้ทำการในอารามหรืออุบาสกให้เป็นไวยาวัจกรด้วยคำว่าคนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกขุทั้งหลาย ทูตนั้นก็เอาเงินไปให้กับไวยาวัจกร แล้วสั่งกับไวยาวัจกรว่าท่านทำจีวรให้นะให้กับภิกขุนะแล้วต้องกลับมาบอกภิกขุด้วยนะว่าให้เงินไปเท่าไหร่อะไรไปเท่าไหร่ให้แก่ใครยังไงบอกให้เสร็จแล้วถึงจะกลับไปได้ จากนั้นเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่ภิกขุต้องการจีวรให้ภิกขุไปทวงกับไวยาวัจกร พระองค์ให้ทวงด้วยวาจาได้ สามหนสองถึงสามครั้งถ้าเขาทำจีวรให้ก็ดีไปแต่ถ้าทวงสามหนแล้วเขาเฉยๆให้ทำยังไงต่อไปยืนนิ่งต่อหน้าอ่าสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเป็นอย่างมากถ้าเธอยืนนิ่งต่อหน้าสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเป็นอย่างมากยังไวยาวัจกรนั้นให้จัดจีวรสำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนั้นนั้นเป็นการดีถ้าให้สำเร็จไม่ได้เธอพยายามให้ยิ่งกว่านั้นยังจีวรนั้นให้สำเร็จปรับอาบัติภิกขุเป็นนิสกีปาจิตตีพยายามเกินประมาณ ถ้ายืนนิ่งหกครั้งเขายังเฉยๆต้อง วางใจแล้วว่าไม่ทำอะไรต่อนะวิธีอย่างเดียวที่ภิกขุทำได้คือไปบอกเจ้าของทรัพย์ให้มาทวงเงินกับ คนนั้นไวยาวัจกรนั้น นั้นเป็นสามีจิกรรมในเรื่องนั้นอย่างนี้นะ <laughs> เชิญเดี๋ยว
ครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ คือ ผมจะมีปัญหากับเพื่อนตลอดเวลาคือเวลาเขาจะถามชอบถามว่าตอน พระเวสสันดรมีสิทธิ์อะไรที่จะยกกัณหาชาลีกับ กับนางมัทรีให้กับชูชกใช่ไหมครับตอนนั้นผมก็ผมก็พยายามอธิบายผมก็บอกว่าตอนนั้นในยุคสมัยนั้นน่ะมันต่างกรรมต่างวาระกันก็คือสมัยนั้นลูกเมียถือเป็นทรัพย์สินของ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 ผู้ชายคือคุณสละทรัพย์อันมากของคุณนะให้คนอื่นแล้วเนี่ยคือ ผมก็พยายามอธิบายในรูปแบบนี้แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจครับพระคุณเจ้ามี คำ
อ๋อ
ชี้แนะ
คือการเสียสละขนาดนั้นเนี่ย นั่นเป็นคำสอนของโพธิสัตว์ตอนนั้นผู้เจ้ายังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้เจ้ายังไม่ได้เป็นพระเจ้าคำสอนโพธิสัตว์ยังไม่ใช่ถูกทั้งหมด เมื่อพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เป็นพระเจ้าแล้วผู้เจ้าเคยสอนอย่างนั้นไหมไม่เคย แต่นั่นคือการบำเพ็ญบารมีเพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะนั้นการที่จะเป็นพระเจ้าต้องทำบารมีทั้งหมดเนี่ยเต็มเปี่ยมหมดใช่ไหมสละออกได้ทุกอย่าง แต่การที่จะหลุดพ้นในระดับอรหันตสาวกนั้นไม่ต้องทำขนาดนั้น คือผู้เจ้าเนี่ยพอตรัสรู้ปุ๊บเจอทางสายกลางไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหสละลูกเมียเอาลูกตาไปแขนขาไป ไม่จำเป็นขนาดนั้น มัชฌิมาปฏิปทา ต้องฟังจาก เมื่อผู้เจ้าตรัสรู้แล้วโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นแม้แต่โสดาบันยังเป็นปุถุชนอยู่คำสอนโพธิสัตว์ไม่มี แต่โพธิสัตว์พูดบางครั้งอาจจะเป็นสัจจะพระพุทธเจ้าก็รับรองคำพูดของตัวท่านเองในสมัยเป็นโพธิสัตว์ในบางครั้งบางคราวเท่านั้น อย่างนี้ เช่น
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะเจ้าค่ะพันเอกหญิงดัชนีทองสรีจากกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะขออนุญาตถามนะเจ้าค่ะว่าในปัจจุบันนี้เราได้รับข้อมูลข่าวสารค่อนข้างมาก
อืม อ่า อ่า
เกี่ยวกับ พระสงฆ์ที่ อาจจะใช้อาจจะใช้ เครื่องแต่งกายแล้วก็กระทำอะไรต่างๆที่ที่ที่ผิดเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้บางส่วนเนี่ยในฐานะที่เราเป็นฆราวาสพุทธศาสนิกชนเราเกิดความเสื่อมศรัทธาแต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยเออก็เข้าใจว่าอยู่ที่อยู่ที่ตัวบุคคล
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อืม
ศาสนาก็ยังเป็นศาสนายังเป็นสิ่งที่ดีงาม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเออเราอยากจะทำบุญนะคะกับพระคุณเจ้าไม่ว่าจะใส่บาตรหรือว่าจะปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะบางครั้งจิตมันมีความรู้สึกว่าเอ่อจะเป็นการส่งเสริมให้เกิดสิ่งไม่ดีไม่งามหรือเปล่าเราเริ่มไม่แน่ใจอย่างเงี้ยเจ้าค่ะจะแนะนำฆราวาสอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
อ่าฮะ อือฮึ ถูกต้องคือการทำอย่างนั้นส่งเสริมให้ศาสนาอายุสั้นลง อานิสงส์โยมได้ไหมได้แต่ได้เยอะไหมไม่เยอะน้อย การทำบุญกับภิกขุที่ทุศีลผู้เจ้าบอกทานนั้นไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่เกิดเป็นเทวดาก็ไม่ได้อริยบุคคลก็ไม่ได้ ชนเราได้คบหาสมาคมกับภิกขุเหล่านั้น ย่อมเจ็บเนื้อเจ็บตัวเปรียบเหมือนผ้าเปลือกปอ นะสีก็ไม่งามราคาก็ถูกนุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวผู้เจ้าเปรียบภิกขุที่ทุศีลเหมือนกับผ้าเปลือกปอ แม้จะบวชใหม่แม้จะเป็นมัชฌิมภูมิหรือเถระภูมิก็เป็นผู้ที่ไม่งาม พระศาสดาตรัสบอกให้ฆราวาสทำยังไงอย่าสนับสนุน หน้าที่โยมคือไม่สนับสนุน ภิกขุกรุงโกสัมพีขัดแย้งกับผู้เจ้าชาวเมืองโกสัมพีไม่ใส่บาตร ไม่กราบไหว้ไม่สนับสนุนทั้งสิ้น ภิกขุจะเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ตราบใดที่โยมสนับสนุนโดยที่ท่านยังทำผิดอยู่ท่านจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการทำผิดจะดำรงอยู่และเมื่อการทำผิดดำรงอยู่พระองค์เปรียบเหมือนนาข้าวหรือไร่อ้อยที่มีเพลี้ยลง จะไม่เจริญงอกงามศาสนาจะอายุสั้นลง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  เท่ากับว่าการกระทำของโยมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ศาสนาอายุสั้นลง กลายเป็นสิ่งที่เรากระทำอานิสงส์ได้น้อยแต่ผลกระทบมีมากพระองค์จึงตรัสนี้อยู่ในปฐมธรรมให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ลุกลับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควรต้องดูบุคคลผู้สมควร ผู้เหมาะสม นั้นผู้เจ้ามีบัญญัติไว้หมดตรงนี้นะรายละเอียดมี จริงๆถ้าโยมเนี่ยศึกษาคำพระศาสดาเนี่ย โยมจะสังเกตง่ายตั้งแต่การใช้บริขาร อากัปกิริยาผู้เจ้าเนี่ยคุมอากัปกิริยาของภิกขุทั้งหมดตั้งแต่การบ้วนน้ำลายอย่าบ้วนลงในของสดเขียวบ้วนลงในน้ำ การเดินนะการไกวแขนการมองอะไรต่างๆนี้ผู้เจ้าจะมีรายละเอียดไว้หมดเลย แม้แต่การใช้จีวร ถามว่าทำไมสีจีวรของภิกขุไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ทำตามพระวินัย ในพระวินัยบอกเลยว่าอันหนึ่งภิกขุได้จีวรมาใหม่ พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือของเขียวครามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ ถ้าภิกขุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีเนี่ยสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่ปรับอาบัติปาจิตตี ภิกขุต้องอาบัติถ้าไม่ทำอย่างนี้ และผ้าที่ย้อมเนี่ยย้อมด้วยน้ำฝาด ได้อีกอย่างหนึ่งคือน้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้ เพียงแต่เราทำตามกรรมวิธีของพระเจ้าสีจีวรภิกขุจะเหมือนกันทั่วโลกแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ภิกขุก็ซื้อจีวรมาเขาให้สีมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไม่เอามาทำลายสี คือย้อมด้วยน้ำฝาด อันนี้ย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนสีมันออกมายังไงก็ใช้อย่างนั้น และสีจะออกไปในโทนเดียวกันแต่จะไม่เหมือนกันเป๊ะ แต่จะออกเป็นโทนเดียวกันหมดถ้าซักบ่อยสีก็ซีดลงถ้าตากแดดสีก็เข้มขึ้นย้อมทับมากขึ้นสีก็เข้มขึ้นมันก็เป็นไปตามเหตุแต่จะออกมาโทนน้ำตาลอย่างเนี้ย เข้มบ้างจางบ้าง ถ้าโยมสังเกตเห็นง่ายๆเพราะการใช้จีวรย้อมน้ำฝาดมันทำยากโยมพระที่ขี้เกียจจะไม่ทำมันทำยากมันต้องมีเตาย้อมผ้ามีกระมังมีอะไร แล้วจีวรเนี่ยโยมไม่ใช่ซักทุกวันเสื้อผ้าโยมซักทุกวันเนี่ยอาตมาสิบห้าวันซักที เห็นไหม เราต้องนุ่งห่มไปสิบห้าวันซักหนึ่งครั้งเพราะซักทีมันต้องใช้เวลาทั้งวันนะ ซักเสร็จเอาน้ำสีมันจะหลุดออกไปขี้เหงื่อขี้ไคลหลุดออกไปตากให้แห้งกลับมาย้อมทับอีกตากให้แห้งแล้วย้อมจนกว่าจะได้สีอย่างเนี้ยหมดเวลาไปหนึ่งวันซักทุกวันไม่ไหวดังนั้นการใช้จีวรของภิกขุก็จะต้องระมัดระวังมาก สังเกตจากบริขารก็ได้ง่ายๆไม่ยาก สังเกตจากหลักธรรมท่านยังมีมิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรมอยู่ไหมกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล มีสิ่งอื่นบันดาล มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นโน้นนี้บันดาลได้เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันต้องละได้แสดงว่าท่านยังไม่แตะโสดาบัน อย่างนี้ ยังมีความเห็นที่ขัดแย้งกับพระศาสดาอยู่ซึ่งอริยบุคคลจะไม่มีความเห็นขัดแย้งกับศาสดาตัวเองอย่างนี้